สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในตำนานปืนไรเฟิลจู่โจม ที่ถูกขนานนามว่า The Right Arm of the Free World และตอนนี้มันกลับมาในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดกับ FN FAL สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกพัฒนาให้เข้ากับเทคโนโลยีการรบยุคอนาคต ทั้งในด้านดีไซน์วัสดุและระบบความปลอดภัยมาดูกันว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เริ่มกันที่ภายนอกครับตัวปืนยังคงเอกลักษณ์คลาสสิกของ FAL แต่ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดโครงสร้างทำจากโลหะผสมเกรดทหารที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรง เคลือบผิวแบบ nano coating กันสนิมและทนทุกสภาพอากาศราง Picatinny และ M-LOK ถูกติดตั้งรอบตัวปืนรองรับอุปกรณ์เสริมสมัยใหม่อย่างกล้องเล็ง ไฟฉาย และด้ามจับ tactical ส่วนพานท้ายถูกออกแบบใหม่ให้ปรับยืดหดได้ พร้อมแผ่นรองกันสะเทือนเพื่อรองรับแรงถีบได้ดีกว่าเดิม มาดูสมรรถนะครับ FN FAL สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกระสุนมาตรฐาน เจ็ดจุดหกสอง x ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร NATO ที่ขึ้นชื่อเรื่องพลังทำลายสูง ยิงได้ทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ระบบแก๊สถูกพัฒนาใหม่ให้ลดแรงสะบัดและควบคุมการยิงต่อเนื่องได้ง่ายขึ้น ความเร็วกระสุนออกปากลำกล้องสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ เมตร ต่อวินาทีทำให้ยิงได้ไกลและแม่นยำกว่าเดิม ความจุแมกกาซีนมาตรฐานอยู่ที่ ยี่สิบ นัด แต่ยังรองรับแมกกาซีนขยายเพื่อภารกิจต่อสู้ที่ยาวนาน ในด้านการใช้งานภายในหรือที่เราจะเรียกว่า ความรู้สึกเมื่อถือ นั้นค่าย FN ได้ปรับ ergonomic ให้จับถนัดมือมากขึ้นไม่ว่าจะถนัดซ้ายหรือขวาปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ง่าย แม้ในสถานการณ์กดดันช่องดีดปลอกกระสุนและคันรางด้านข้างถูกปรับให้ลื่นไหล ลดโอกาสติดขัดตัวโครงในบางส่วนใช้โพลิเมอร์ผสมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้เบาขึ้นแต่ยังคงแข็งแรงทนทาน เรื่องความปลอดภัย FN FAL สองพันยี่สิบห้า ได้ติดตั้งระบบ safety หลายชั้นทั้งสวิตช์ป้องกันการลั่น ระบบป้องกันการยิงเมื่อกระสุนติดขัด และกลไกตัดการยิงเมื่อปืนไม่ได้ล็อกลำกล้องอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมี smart trigger ที่จะปรับแรงกดตามโหมดการยิงเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานทุกสถานการณ์ โดยรวมแล้ว FN FAL สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่การ return ของตำนาน แต่มันคือการผสานระหว่างอดีตและอนาคต ปืนที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งสงครามเย็น ได้ถูกยกระดับให้ตอบโจทย์สงครามสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นทหารประจำการหน่วยรบพิเศษ หรือแม้แต่ผู้สะสมปืนก็ต้องยอมรับว่ารุ่นนี้คือการกลับมาอย่างทรงพลัง